ซึ่งก็มีความเป็นไปได้นะครับที่บุรีรัมย์เนี่ยจะจ่ายค่าเหนื่อยประมาณนี้นะครับเพราะว่าอายุก็ไม่เยอะนะครับแล้วก็ดีกรีก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับไม่ธรรมดาด้วยนะครับผลสำรวจเขาบอกว่าส่วนใหญ่ร้อยละ สามสิบหกจุดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องแสวงหาผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับในคลิปนี้จะมาด้วยกันสองประเด็นเช่นเดิมนะครับไปเริ่มที่ตลาดซื้อขายไทยลีกกันหน่อยนะครับจัดหนักไม่เลิกนะครับสำหรับบุรีรัมย์นะครับเปิดตัวแข้งต่อเนื่องเลยนะฮะในตอนนี้นั่นเองนะครับล่าสุดได้เปิดตัวรามิลเชดาเยฟนะครับจากสโมสรคาราบักนะครับทีมจากพรีเมียร์ลีกอาเซอร์ไบจานนั่นเองนะครับซึ่งคนนี้นะครับสามารถเล่นเกมรุกได้ทุกตำแหน่งเลยนะครับเป็นดีกรีทีมชาติอาเซอร์ไบจานด้วยนะครับโดยฤดูกาลที่ผ่านมา สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเจ้าตัวยิงไป ยี่สิบสอง ประตูนะครับจาก สามสิบสี่ เกมนะครับคว้าดาวซัลโวของลีกมาครองด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็พาคาราบักเนี่ยคว้าแชมป์ลีกอาเซอร์ไบจานด้วยนั่นเองนะฮะอยู่กับคาราบักเนี่ยลงสนามช่วยทีมไป เก้าสิบเจ็ด เกมยิงไป สามสิบหก ประตูนะครับแล้วก็เป็นแชมป์ลีกด้วยกัน สาม สมัยกับคาราบักด้วยนะครับโปรไฟล์ของเชเดเยฟถือว่าเยอะมากเลยนะครับสมัยดาวรุ่งนี่ก็เล่นให้กับเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนะครับก็ติดทีมชาติรัสเซียชุดเล็กด้วยนะครับคว้าแชมป์ยูโร ยู สิบเจ็ด ด้วยนั่นเองนะฮะก่อนที่จะเลือกเล่นให้กับทีมชาติอาเซอร์ไบจานในชุดใหญ่นะครับก่อนหน้านี้เองตามรายงานที่สื่อท้องถิ่นของอาเซอร์ไบจานเขาบอกนะครับดาวเตะวัย ยี่สิบเจ็ด ปีเนี่ยรับค่าเหนื่อยปีละ ห้าสิบห้า ล้านบาทเศษๆนะครับเฉลี่ยก็ตกๆเดือนละประมาณสัก สี่ ล้านบาทซึ่งก็มีความเป็นไปได้นะครับที่บุรีรัมย์เนี่ยจะจ่ายค่าเหนื่อยประมาณนี้นะครับเพราะว่าอายุก็ไม่เยอะนะครับแล้วก็ดีกรีก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับไม่ธรรมดาด้วยนะครับซึ่งถ้าค่าเหนื่อยของเชดาเยฟเนี่ยเป็นไปตามที่รายงานจริงๆเนี่ยและบุรีรัมย์จ่ายไหวเนี่ยโอ้โหทีมในไทยลีกต่างๆนี่ก็บอกเลยว่าได้แค่มองตาปริบๆนะคุณผู้ชมฮะเพราะว่าโอ้โหก็ถือว่าเป็นการ import แข้งต่างชาติที่โหดมากๆเลยนะครับปราสาทสายฟ้าดึงเข้ามานี่ต้องบอกเลยว่าโปรไฟล์ไม่ธรรมดาทั้งนั้นนะครับต้องยอมรับเลยว่าปีนี้บุรีรัมย์นี่จัดหนักจัดเต็มจริงๆนะสำหรับเรื่องของผู้เล่นต่างชาติก็รอติดตามผลงานและกันทั้งในไทยลีกแล้วก็ที่พวกเขาจะไปลุย เอ เอฟ ซี Champions League ด้วยนั่นเองนะฮะคุณผู้ชมฮะไปต่อกันที่อีกประเด็นหนึ่งครับคุณผู้ชมครับไปที่ เค บี ยู Sport Poll กันหน่อยนะครับของมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตนั่นเองนะครับได้ทำโพลสำรวจในหัวข้อปรากฏการณ์ฟุตบอลไทยนะครับปัญหาทางออกก็ถือว่าเข้ากับกระแสที่กำลังถกเถียงอยู่ในตอนนี้ด้วยนั่นเองนะคุณผู้ชมฮะโดย เค บี ยู เขาสำรวจผ่านระบบออนไลน์ในวันที่ หกถึงแปด กรกฎาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับโดยกลุ่มตัวอย่างนี่ก็เป็นประชาชนทั่วไปแล้วก็เป็นผู้ที่ติดตามข่าวสารวงการกีฬาไทยด้วยนั่นเองนะครับซึ่งมีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด คนนะครับโดยกลุ่มตัวอย่างที่สำรวจเนี่ยก็ต้องถือว่าทุกคนเนี่ยติดตามฟุตบอลไทยอย่างต่อเนื่องเลยนะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ร้อยละ สี่สิบเจ็ เจ็ดจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะครับก็ถือว่าหลายๆคนเนี่ยติดตามฟุตบอลไทยอย่างแน่นอนนะครับซึ่งผมก็จะเอาหัวข้อผลสำรวจเน้นๆมาแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับปรากฏว่าโพลผลสำรวจเนี่ยเขาบอกว่าพัฒนาการของฟุตบอลไทยในปัจจุบันเนี่ยโพลส่วนใหญ่นะครับร้อยละ สี่สิบสามจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาบอกว่าบอลไทยยังทรงๆอยู่นะครับไม่พัฒนาเลยนะครับรองลงมาร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบอกว่าบอลไทยเนี่ยแย่ลงด้วยซ้ำนะครับก็ถือว่าเป็นผลสำรวจที่โอ้โหน่าคิดจริงๆครับตัวเลขทำไมมันสูงแบบนี้นะฮะสำหรับเรื่องของการไม่พัฒนาเลยของฟุตบอลไทยเนี่ยนะฮะโดยปัญหาที่ส่งผลต่อความสำเร็จเนี่ยโพลส่วนใหญ่ร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาบอกว่าปัญหาเรื่องของการบริหารจัดการเลยนะครับรองลงมาเนี่ยร้อยละ ยี่สิบสามจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นปัญหาในเรื่องของงบประมาณแล้วก็สิทธิประโยชน์นะครับดูจากหัวข้อที่สองแล้วก็มองว่าการบริหารจัดการมันมีส่วนเกี่ยวข้องเต็มๆนั่นเองนะครับและหัวข้อต่อมาเนี่ยแนวทางการพัฒนาจะเกิดได้จะทำอย่างไรนะครับผลสำรวจเขาบอกว่าส่วนใหญ่ร้อยละ สามสิบหกจุดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องแสวงหาผู้นำที่มีวิสัยทัศน์และก็เข้าใจบริบทของการบริหารจัดการฟุตบอลสมัยใหม่นะครับและรองลงมาร้อยละ ยี่สิบสี่จุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกำหนดแผนกลยุทธ์การพัฒนาอย่างเป็นระบบให้ได้นั่นเองนะครับโอ้โหก็คือผลสำรวจก็มองว่าผู้นำนะครับต้องมีวิสัยทัศน์แน่นอนเลยนะครับอันดับแรกเลยนะครับและที่สำคัญก็คือฟุตบอลสมัยใหม่มันก็เรียกว่าต้องก้าวทันโลกให้ได้นะครับถ้าจะได้ผู้นำที่จะพัฒนาฟุตบอลไทยนั่นเองนะครับโอ้โหนี่ถ้าเอาจริงถ้ามองดีๆเนี่ยมันก็เป็นโพลที่สะท้อนความเป็นจริงเหมือนกันนะครับซึ่งก็ผู้หลักผู้ใหญ่ของวงการนะครับก็ควรจะรับฟังในจุดจุดนี้ด้วยนะครับแม้ว่ามันจะเป็นแค่การทำวิจัยนะครับแค่คนจำนวนไม่เยอะก็จริงนะฮะแต่ถ้าวิเคราะห์ด้วยสายตาเปล่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยนะครับก็ตามที่โพลสำรวจก็ตรงหลายข้ออยู่เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมฮะก็ตามนั้นเลยครับคุณผู้ชมครับก็หวังว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นกว่าเดิมนะครับผมก็หวังว่าอย่างนั้นคล้ายๆกับแฟนฟุตบอลเช่นเดียวกันนั่นเองนะฮะคุณผู้ชมฮะอ่ะนั่นคือประเด็นที่ผมนำฝากกันในคลิปนี้อย่างไรแล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ